รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันนะคะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วช่วงของ Lucky Meal สุขภาพกับราศีสัปดาห์ที่แล้วเราได้ไปพบกับหัวมังกรแล้วเป็นสิริมงคลของเราแล้ว วันนี้เราจะมาอิ่มกันให้สุดๆนั่นก็คือท้องมังกร ท้องมังกรอยู่ที่ไหนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะอร่อยอร่อยอร่อย วันนี้ค่ะเมนูแบบง่ายๆแต่ว่าขอบอกเลยว่าอร่อย triple อร่อยคืออร่อยจริงๆนั่นก็คือกะหล่ำปลีไฟแดงและนะคะเรามีผักกาดขาวทั้งต้น นึ่งนะคะหมูสับผัดชาราดซอสตั้งฉ่าย Happy Health ใส่ใจในสุขภาพนะคะเราจะได้มารู้จักเรื่องของการผ่าตัดมดลูกด้วยกล้องนะคะที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International ค่ะ Happy Trip Happy Time เราปกติเช้าขึ้นเราก็ตักบาตรนะเราไม่รู้เลยว่าเออบาตรเนี่ยเขาทำยังไงแล้วเดี๋ยวนี้หายากแล้วนะที่จะมีการตอกบาตรแล้วก็มาทำเป็นบาตรเราก็เลยจะพาแฟนๆไปรู้จักกันอย่างท่องแท้เลยที่ชุมชนบ้านบาตรและมาสุดท้ายเลยเกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วันนี้นะทางปภ.ก็ขอแนะนำเรื่องของการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นต้นเหตุสำคัญสุดๆนะฮะในเรื่องของการเกิดเพลิงไหม้ค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย
บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม วันนี้นะคะเราก็จะไปนี่เลยค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพที่นั่นเราไปทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะปกติเราก็จะไปไหว้หลวงพ่อยโสธรวันนี้ลองเปลี่ยน มาที่ท้องมังกร
วันนี้เรามาถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์ซึ่งถือกันว่าเป็นตำแหน่งของท้องมังกรที่ช่วยทำให้เกิดในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ เรามาถึงวัดนี้นะครับคือวัดเล่งฮกยี่หรือวัดจีนประชาสโมสร เราจะมาดูวิธีการไหว้เพื่อทำยังไงให้เกิดในเรื่องของโชคลาภรับพลังมังกรที่ส่วนของท้องนั่นเองครับ ครับนี่ก็จะเป็นพระประธานนะครับของวัดเล่งฮกยี่จะสังเกตว่าเหมือนกับที่วัดเล่งเน่ยยี่เหมือนเดิมนะครับก็จะมีสามองค์ด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นพระไตรรัตน์นะครับในจีนนิกายมหายานที่วัดนี้พิเศษนะครับเพราะว่าคุณผู้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า พระองค์นี้ทำด้วยกระดาษนะครับเราเรียกว่าเปเปอร์มาเช่ ก็มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับก็ได้ล่องเรือมาแล้วก็นำมาขึ้นประดิษฐานไว้ที่วัดนี้นั่นเองครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการขอพรนะครับขององค์เทพไฉสิงเอี๊ยะนะครับก็วิธีการง่ายๆนะครับท่านที่ใดที่อยากได้เงินเต็มกระเป๋านะครับอย่าลืมครับนำกระเป๋าตังออกมานะครับ ตบก้นถุงขององค์เทพเจ้านะครับเบาๆนะครับแล้วก็ลูบขึ้นมาที่ปากถุงแล้วก็นำมาใส่กระเป๋าแบบนี้แหละครับ แล้วจะมีเงินมีทองเต็มกระเป๋าไปตลอดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเราเรียกว่า องค์เทพเจ้ากวนอิมนะครับ ประทับบนบัลลังก์มังกรซึ่งตรงจุดนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยที่มาเนี่ยจำเป็นจะต้องมาลูบมังกรนะครับการลูบมังกรเนี่ยจะลูบกันสามจุดด้วยกันนะครับเพื่ออธิษฐานขอสามสิ่ง อย่างเช่น หัวมังกรนะครับคือจุดแรกที่เราจะลูบโดยเราจะลูบนะครับเราจะลูบตามเกล็ดวิธีลูบนะครับเราอธิษฐานหัวนี่เราจะอธิษฐานในเรื่องของ ปัญญาบารมีความเป็นผู้นำอำนาจวาสนาต่างๆส่วนที่สองที่เราจะลูบคือส่วนท้องนะครับหรือลำตัวนั่นเองเวลาลูบนะครับต้องพยายามลูบตามเกล็ดส่วนท้องอย่างที่บอกนะครับเหมือนเรามาไหว้ที่นี่ก็คือในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไปตลอดนั่นเองและส่วนที่สามนะครับส่วนของหางมังกรนะครับอย่าลืมนะครับเวลาลูบพยายามลูบตามเกล็ดส่วนหางคือการขจัดปัดเป่าเหมือนให้หางโบกสะบัดเพื่อขจัดภัยอันตรายและสุขภาพ ร่างกายโรคภัยไข้เจ็บให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่นเองครับ แต่ไหนๆนะครับเรามากันที่นี่แล้วนะครับเมืองแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราที่เขาบอกกันว่าเป็นเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์ เราจะไปเที่ยวที่เขาเรียกกันว่าตลาดร้อยปีนะครับว่ายังคงสภาพเมื่อร้อยปีก่อนกันหรือเปล่านั่นคือตลาดบ้านใหม่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับตรงกันข้ามกับวัดนี้นั่นเองครับ แต่สำหรับท่านที่อยากจะมาทริปเที่ยวทัวร์แบบนี้นะครับในการตามรอยมังกรกับผมนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดกันได้นะครับที่เว็บไซต์ holoworld ดอท คอม นะครับหรือสอบถามรายละเอียดนะครับโทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง นะครับบอกว่า ต้องการตามรอยมังกรกับอาจารย์เต้ยสราวุธครับ
Happy Life กับคุณรี